ผู้เชี่ยวชาญเตือนภัยภูเขาไฟใต้น้ำอันดามันอาจก่อสึนามิรุนแรงในอนาคตแนะจับตาแผ่นดินไหวเป็นสัญญาณเตือนเพจ มิธเอิร์ท เผยข้อมูลล่าสุดส่งสัญญาณเตือนถึงพี่น้องชาวภาคใต้ฝั่งอันดามันหลังเกิดแผ่นดินไหวขนาด สามถึงห้า ริกเตอร์หลายครั้งติดกันในช่วงอาทิตย์ผ่านมาโดยระบุว่าในพื้นที่นอกชายฝั่งอันดามันของไทยมีภูเขาไฟใต้น้ำซ่อนอยู่หลายลูกแม้ไม่มีรายงานประวัติการปะทุแต่เป็นภูเขาไฟมีพลังและอยู่ในลักษณะคล้ายกับภูเขาไฟที่เกาะกรากะปัวซึ่งเคยก่อให้เกิดสึนามิขนาดใหญ่เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดมีความสูงถึง สี่สิบ เมตรและฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สามหมื่นหกพัน รายภูเขาไฟใต้น้ำในกลุ่มนี้มีลักษณะการปะทุที่รุนแรงเน้นการระเบิดให้เถ้าและไอน้ำใต้ทะเลมากกว่าการปล่อยลาวาอย่างต่อเนื่องหากเกิดการปะทุมีความเป็นไปได้ว่าจะก่อให้เกิดสึนามิที่มีความรุนแรงมากกว่าสึนามิจากแผ่นดินไหวเนื่องจากพลังงานจากแรงระเบิดใต้ทะเลสามารถสร้างคลื่นสูงและเคลื่อนที่รวดเร็วเข้าสู่ชายฝั่งนอกจากนี้มีข้อมูลสำคัญจากการศึกษาทางธรณีวิทยาว่ากลุ่มภูเขาไฟใต้น้ำบริเวณดังกล่าวเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กและปานกลางรวมกันมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่าการแผ่นดินไหวเหล่านี้เกิดจากการแทรกดันของแมกมาจากใต้เปลือกโลกขึ้นสู่ชั้นตื้นและอาจเป็นสัญญาณก่อนการปะทุในอนาคตหากเกิดการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำในกลุ่มนี้จริงเวลาที่คลื่นสึนามิจะเดินทางเข้าสู่ชายฝั่งฝั่งอันดามันของไทยจะสั้นกว่าที่เคยเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดซึ่งขณะนั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีกว่าน้ำจะถึงฝั่งแต่ในกรณีของภูเขาไฟอาจเหลือเพียงหนึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับทิศทางของการระเบิดใต้ทะเลผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าแม้ในทะเลบริเวณนั้นยังไม่มีระบบตรวจจับการปะทุของภูเขาไฟโดยตรงแต่สิ่งที่ประชาชนสามารถทำได้คือการติดตามข้อมูลแผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพราะแผ่นดินไหวขนาดเล็กหรือปานกลางที่เกิดขึ้นถี่ผิดปกติอาจเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนการปะทุใหญ่ขณะที่เมื่อไปดูสถานการณ์แผ่นดินไหวทั่วโลกเกิดการเขย่ารุนแรงในความสั่นที่มากกว่า ห้า แมกนิจูดอีกแนวทางสำคัญคือการศึกษาเส้นทางอพยพหากเกิดเหตุการณ์สึนามิโดยไม่ควรชะล่าใจว่าเหตุการณ์จะเกิดเพียงเวลากลางวันเพราะภัยพิบัติอาจมาโดยไม่ทันตั้งตัวในช่วงกลางคืนและประชาชนควรเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าอยู่เสมอขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้รังสรรค์ผลงานที่ดีขึ้นไปให้ด้วยนะครับ